ใครที่สมาร์ทโฟนแล็ปท็อปยังใช้เป็น WiFi AC เดิมอยู่นะฮะ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อเราเตอร์ราคาแพงเวอร์เป็น AX ก็ได้ เจ้าตัวนี้นะครับ คือ TP-Link Archer C64 ครับเขามาพร้อมกับ WiFi AC ระดับ 1,200 เมกะบิต per sec นะฮะ มันดีอย่างไรครับ ไปดูรีวิวกัน ราคาเพียง 1,090 บาทเท่านั้น สวัสดีครับ ผมพัทจาก 3PAT Review นะครับ ต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนว่า WiFiAX Router เนี่ย มันก็เหมาะกับอุปกรณ์ที่รองรับ WiFi AX เหมือนกัน หรือ WiFi 6 นั่นแหละ มันเร็ว มันแรงนะครับ แต่ถ้าอุปกรณ์เดิมของคุณนะครับ เช่นสมาร์ทโฟนเครื่องเดิมผมเป็น Huawei P30 Pro ที่รองรับ WiFi AC เท่านั้นนะฮะ การรับ Wi-Fi จากเร้าเตอร์ Wi-Fi 6 เนี่ย บางครั้งได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่เคย test ให้ดูแล้ว หรือบางรุ่นก็แพงจนเกินความจำเป็นของเรา แบบนี้คือพอดีพอดีราคาย่อมเยา ตัวนี้คือ TP-Link Archer C64 นะครับ เขาเป็นมาตรฐานระดับ AC 1200 โดยที่จัดเต็มในเรื่องของการใช้งานที่ครบครันระดับพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Beamforming การเข้ารหัสแบบ WPA3 MU MIMO Smart Connect โดยที่คลื่น 5 GHz เนี่ยจะวิ่งสูงสุดนะครับที่ 867 เมกะบิต per sec ความเร็ว speed test อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ 1,000 เมกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวท้ายคลิปเราทดสอบให้ดูครับ ตัวจริงของเขานี่ต้องบอกว่ามินิมอลมากๆฮะทุกคนฮะ คือมาทรงเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบสีด้านๆแบบนี้เลย ไม่เก็บรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับรุ่นนี้ ใครที่เบื่อฝุ่นเยอะหรือเป็นรอยขนแมวรอยนิ้วมือง่าย ไม่เป็นไรเลย พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ก็ยังถือว่าให้มาครบครันครับ โดยที่เขาจะให้มานะครับเป็น Gigabit port ทั้งหมดเลย Gigabit WAN 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ Gigabit LAN 4 พอร์ตที่เป็นสีเหลืองนั่นเอง ด้านหลังจะมาพร้อมกับปุ่ม Reset และ WPS ด้วย ส่วนด้านล่างเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังมีปุ่มพลาสติกรองตัวเครื่องมาให้นะครับ และก็ยังรองรับการแขวนผนังอีกด้วย ถือว่าเขาใส่ใจครบครันฮะ แม้ว่าตัวเครื่องจะเล็กกระทัดรัดแบบนี้ ถ้าเราตั้งตัวเครื่องนะครับ มันก็จะดูแบบเรียบๆแบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ หรือใครที่เป็นเปิดคาเฟ่นะครับ หรือที่บ้านชอบเอาแบบเร้าเตอร์ไปแขวนกำแพงให้มันดูเท่นะครับ โชว์คนอื่นได้ด้วย ดูสิ สมมติว่าแขวนกำแพงแบบนี้นะฮะ เห็นไหมมันดูเรียบนะครับ มันดูมินิมอล ไม่ได้ดูดึงดูดสายตา หรือว่าเงาสะท้อนมากจนเกินไปครับ ดูที่เสาสัญญาณที่ให้มาเป็นแบบ4เสาสัญญาณ MU MIMO เสาสัญญาณนี้ไม่สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ แต่ว่าก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับ Home Use ในปัจจุบันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับ ง่ายๆ คือเอาสายแลนเนี่ยเสียบเข้ากับตัวเราเตอร์โมเด็มนะครับที่ผู้ให้บริการแถมมา อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มาเสียบกับช่องสีน้ำเงินนี้ คือ WAN port นะครับ แบบนี้ แล้วก็เซตตั้งค่านะครับด้วยสมาร์ทโฟนได้เลย ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tether ครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ที่เขียนว่าเราเตอร์ เลือกอันแรกครับ Wireless Router แล้วก็ next ตามขั้นตอนไปนะครับ เชื่อมต่อกับ TP-Link Router ชื่อที่ขึ้นมานะครับ โดย Password เนี่ยสามารถดูได้ที่ใต้เราเตอร์ ขึ้นมาแล้วครับ กดไปได้เลย อันนี้จะขึ้นมาให้ใส่ Password นะครับ ก็ใส่ Password ตามที่เราต้องการได้เลยครับ เลือกเป็น Dynamic IP อันแรก หรือพูดง่ายๆนะครับ กด next ยาวๆเลยก็ได้ แล้วก็จะให้ตั้งชื่อ Wi-Fi นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นหน้าสรุปขึ้นมา รอสักครู่หนึ่งครับ เมื่อขึ้นหน้านี้มานะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้ว คุณจะ Connect เป็นคลื่น 2.4 หรือ 5 GHz ก็ได้ ในกรณีนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเป็น Smart Connect นะครับ โดยในแอปพลิเคชันเนี่ยคุณสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับว่าจะเปิดเป็น Smart Connect ไหม หรือว่าจะเปลี่ยน password ต่างๆ จะเปิดเป็น Guest Network หรือเปล่านะครับ เราก็สามารถทำได้ Smart Connect เนี่ยคือการเปิดแล้วเนี่ยเขาใช้ชื่อเป็นชื่อเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเลือกเป็น 2.4 หรือ 5 GHz ตัวระบบจะเลือกให้เอง แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเลือกเองแบบอยากเกาะคลื่น 5 GHz ตลอดเวลาเลย ก็เปิดเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้แล้วแต่คนสะดวกนะครับ ลองไปเลือกกันดูตามที่คุณต้องการนะ เราสามารถที่จะกดดูได้นะครับว่ามีอุปกรณ์ใดเชื่อมต่อกับเราบ้างนะครับ จะทำเป็นบล็อกนะครับ เป็น blacklist ไปก็ได้ แล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น parental controls guest network share Wi-Fi การเปิดปิด LED ด้านหน้านะครับ การปรับโหมดนะครับว่าจะเป็น Wi-Fi router หรือ Access Point เขาก็รองรับการใช้งานนะครับ ในส่วนของ Advanced Setting เนี่ยก็สามารถที่จะเซตตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ โดยเลือกเข้าไปเป็น Web Config ตามปกติที่เราคุ้นเคยกันในการใช้งาน นี่นะครับ แบบนี้นะฮะใน Advanced เราก็สามารถตั้งค่าได้ไม่ว่าจะเป็น Wireless Setting ที่มากขึ้นนะครับ WDS NAT Forwarding Parental Controls QoS IPv6 Wireless Setting เนี่ยคุณยังสามารถปรับค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นคลื่น 5 GHz เนี่ยผมสามารถปรับได้นะครับว่าเป็น Transmit Power เท่าไหร่นะครับ จะเป็น Low Mid High นะครับ Channel Width เท่าไหร่นะครับ เลือกได้สูงสุดที่ 80 นะครับ อันนี้เป็น AC โดยที่เมื่อเข้าจากสมาร์ทโฟนนะครับ ตัวหน้าเว็บก็ยังใช้งานได้ง่ายอยู่ อันนี้ผมว่า Power User น่าจะชอบกันครับ ไปทดสอบใช้งานจริงนะครับ นี่คือ Huawei P30 Pro นะครับ จากหน้าจอตรงนี้ที่ผมเชื่อมต่อไปคลื่น 5 GHz คุณจะเห็นว่า speed ที่ขึ้นมาเนี่ยถึง 866 Megabit per sec เลยนะครับ ก็ตามที่ TP-Link เคลมไว้ เดี๋ยวลอง speed test ครับว่า speed test อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ 1,000 เมกเราจะได้ speed ออกมาที่เท่าไหร่ฮะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย จากการทดสอบนะครับ speed ผมจะได้มาเกือบเกือบ600 Megabit per sec ถ้าอินเทอร์เน็ตบ้านคุณเป็นแพ็กเกจ 500 เมกนะครับ ก็ถือว่าปล่อยมาได้เต็มที่หายห่วงครับ หรืออุปกรณ์คุณเนี่ยเป็นอุปกรณ์ WiFi AC สัก 433 867 แบบเนี้ย ผมว่ามันก็ถือว่าปล่อยมาเพียงพอต่อการใช้งานได้นะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ loss ที่รับได้อยู่เป็นเรื่องปกติของ Wi-Fi แต่ถ้าเกิดอุปกรณ์คุณ High End กว่านี้เยอะๆนะครับ เช่นเป็น WiFi AC 1733 แบบเนี้ย ก็อาจจะต้องมองหารุ่นนะครับที่เป็น AC ที่สูงกว่านี้ จะเอามาดูหนังดู 4K เล่นเกมต่างๆนะครับ ก็เรื่องการใช้งาน ping หายห่วงไม่ต้องกลัวเรื่องแดงแต่อย่างใด และทั้งหมดนี้นะครับคือ TP-Link Archer C64 ครับ เป็น AC 1200 Wi-Fi Router ที่ราคาไม่แพงและคุณภาพไว้ใจได้ครับ โดยเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับการรับประกันนะครับแบบ Limited Lifetime Warranty ด้วย ผู้ที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย IT ทั่วประเทศนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเร้าเตอร์รุ่นใดจาก TP-Link วันนี้ผมพัดลาไปก่อน ฝาก Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ